สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพลครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของความดราม่าครับคนชอบดราม่าแน่นอนเรื่องราวซึ่งโอ้โหเข้มข้นยิ่งกว่าหนังมันยิ่งกว่าละครนะครับคนอยากเห็น2ซุปเปอร์สตาร์กีฬาเป็นเพื่อนซี้กันจับมือกันรวมพลังกันจนพาทีมคว้าแชมป์แต่แล้ววันหนึ่งด้วยโชคชะตาหรือเหตุผลอะไรก็ตามทำให้ทั้งสองคนนี้ต้องย้ายไปอยู่คนละทีมจากเป็นเพื่อนซี้ต้องกลับมาชนกันในฐานะของคู่แข่งแล้วก็ศัตรูคุณผู้ชมครับผมกำลังพูดถึง2นักบาสคุณผู้ชมนี่คือทางด้านของเลบรอนเจมส์นะครับและดเวนเวด เคยซี้กันมากตอนนี้ ย้ายออกมาจากทีมทีมนั้นอยู่กันคนละทีมแล้วต้องมาซัดกันชอทเด็ด เติมดเวนเวดเบอร์ 3 และเลบรอนเจมส์2ซุปตาบาสที่เก่งที่สุดทั้งคู่เคยอยู่ทีมเดียวกันและพาทีมไมอามี่เป็นแชมป์ NBA 2 สมัย วันนี้ทั้งคู่ต่างย้ายทีมและต้องมาแข่งกันมันสิครับ เลบรอนเจมส์ของคลีฟแลนด์ในชุดเข้มนะครับนี่ครับแหกแล้วก็โหน ส่วนดเวนเวดนะครับของชิคาโกในเสื้อเทาครับ หมุนและโยน เจมส์และก็คลีฟแลนด์นำอยู่ 3 โยนมาเจมส์จัดไป โอ้ดวลกันสนุกเลยนะครับแต่ช็อตเด็ดนี่ครับดวลกันเลยครับเลบรอนเจมส์บุกเวดกันบุก กันมันส์ครับเจมส์จัดไปเกมนี้ 27 แต้มนะครับยิงสายรุ้งฮะยิงลูกสายรุ้งเสร็จวิ่งมาตีตุ๊ดนะฮะกวนๆโอ้แสบแสบจริงๆฮะ เวดครับขึ้นฮะขึ้นโมโหฮะสอย 3 ซะ แม้เกมนี้เวดจะยิงแค่ 24 แต้มน้อยกว่าเลบรอน 3 แต้มนะครับ แต่สุดท้ายครับทางด้านของดเวนเวด ลุยเข้าไปครับ แล้วก็สามารถทำแต้มนี้ได้สุดท้ายดเวนเวดและชิคาโกชนะไป 111-105 กีฬาสุดท้ายต้องมีสปิริตคุณผู้ชม มวยไทยคือตัวอย่างที่ดีครับชกกันแทบตายพอจบไฟท์กอดกันเพื่อนกันนั่นแหละครับคือเสน่ห์ของกีฬาและพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ